รายการปรับปรุงและปิดบัญชี รายการที่ 3 นะคะ ตั้งค้างจ่ายเงินสมทบ ปกส. ส่วนที่บริษัทสมทบให้พนักงาน 1,500 บาทค่ะ ไปที่บัญชีแยกประเภทนะคะ คลิก Workflow ค่ะ ลงรายวันนะคะ โอเคค่ะ F3 เพิ่มค่ะ ที่นะคะ 310158 ค่ะ ลงรายละเอียดนะคะ เราจะเขียนตั้งค้างจ่ายเงินสมทบส่วนที่บริษัทออกให้พนักงานนะคะ 01ครับ ลงรายการบัญชีนะคะ เราจะเดบิตเงินสมทบนะคะ เพราะว่าเงินสมทบลงทุนนะคะ ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทนะคะ เงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ เลือกค่ะ จำนวน 1,500 บาทนะคะ รายการที่ 2 นะคะ เครดิต เงินประกันสังคมหักณที่จ่ายค้างจ่ายค่ะ กด F2 สมดุลค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กดบันทึกเลยค่ะ